สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันประจำวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เรามีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กอง กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง และกองที่ สาม ค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะ เอาละค่ะ เรามาตั้งจิตเป็นสมาธิไปพร้อมๆกันนะคะ เลือกไพ่ที่คุณชอบมากที่สุด จากนั้นเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่แปดดาบค่ะ The Empress ค่ะ Hermit ค่ะ สามดาบ แล้วก็ไพ่แปดไม้เท้านะคะ วันนี้ค่ะต้องบอกว่าจะเป็นวันที่ต้องใช้ความอดทนนะคะ ต้องใช้ความอดทนมากๆในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ ทั้งปัญหาเฉพาะหน้าและปัญหาที่ยังมาไม่ถึง หรือว่าปัญหาบางปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาที่เราคิดเอาไว้ก่อนนะก่อนหน้านี้แล้ว หรือว่า คาดเอาไว้แล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้น แล้ววันนี้มันก็เกิดขึ้นจริงนะคะ ทีนี้ไพ่บอกว่า เขาบอกอย่างนี้ผลลัพธ์อะคือเราสามารถก้าวข้ามได้ สามารถที่จะจัดการเรื่องนี้ได้ สามารถที่จะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างอะผ่านพ้นไปได้ คือเราเอาอยู่ แต่ทีนี้คือประเด็นคือมันอาจจะเกิดขึ้นในลักษณะที่แบบว่าเราคาดถึงเราคาดการไว้แล้ว หรือว่ามันเกิดขึ้นอะมันเหมือนกับว่าเราเองก็อาจจะไม่ได้ตั้งตัว หรือว่าอาจจะไม่รู้ว่า คล้ายๆกับกำลังกังวลว่าจะแก้ไขจะจัดการกับมันยังไงในลักษณะแบบนี้เนาะ บางทีต้องใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวทุกสิ่ง หรือบางทีอาจจะต้องแบบว่า ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะทางเฉพาะด้านของคุณนะคะ ในการแก้ไขปัญหา หรืออาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนที่มีความรู้ในเรื่องเฉพาะการเฉพาะกิจเฉพาะด้านนะ ลักษณะแบบนี้นะ ถึงจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยค่อยๆคลี่คลายหรือค่อยๆดีขึ้นไปได้ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าการควบคุมสติหรือว่าการรอนะคะ หรือว่าความใจเย็นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับปัญหาในการวันที่เราวันนี้สำหรับปัญหาของวันนี้ในการที่เราเผชิญหน้าอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อแล้วก็ไพ่เขาเตือนขึ้นว่าคิดแต่เฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้นะ คิดแต่เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้อย่าไปคิดถึงแบบอะไรที่มันแบบจินตนาการให้เกิดความรู้สึกแบบยิ่งเครียดหนักหรือว่าแบบกลัวมากเกินไปหรือว่าห่วงมากเกินไปหรือกังวลมากเกินไป คือมีสิทธิ์คิดได้แต่ว่าอย่าไปทำให้มันรู้สึกว่าเครียดหนักกว่าเดิมหรือว่ากดดันมากกว่าเดิมแบบวันนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกนะท้ายที่สุดสุดที่ท้ายแล้วอ่ะมันจะผ่านไปได้กำลังจะบอกว่าบางทีมันอาจจะตื่นขึ้นมาแล้วเจอเลยปัญหาหรือแบบเอาเฮ้ยตื่นแล้วงานเข้ามีเรื่องเลย แล้วมันเหมือนกับว่าบางทีอาจจะต้องติดต่อประสานงานขอความช่วยเหลือหรืออะไรลักษณะแบบนี้คือต้องใจเย็นๆคือเหมือนค่อยๆแก้ปัญหาทีละเรื่องทีละเปลาะแล้วทุกอย่างอ่ะมันจะผ่านได้แน่นอนนะคะ อันนี้พลังงานแรก พลังงานถัดมาบ่งบอกว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องของภูมิแพ้กำเริบ อากาศเปลี่ยนแปลงหรือลักษณะอาการเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับอาการไอนะคะ หรือมีน้ำมูกหรือว่าเจ็บคอ หรือเป็นลักษณะของภูมิแพ้ต้องสังเกต บางทีอาจจะเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ นอนดึก หรือเกิดจากละอองเกสรดอกไม้ หรือว่าอาจจะเกิดจากการที่คุณแบบกินอะไรผิดสำแดงเข้าไปหรือเปล่าละหรืออาจจะทำให้เกิดภาวะลักษณะว่าเกิดเป็นภาวะภูมิแพ้ แล้วก็วันนี้จะมีคนมีปัญหาเกี่ยวกับรองช้ำเกี่ยวกับส้นเท้านะคะ ให้ระมัดระวังหรือว่าให้ดูแลตัวเองให้ดี อาจจะต้องพักผ่อนหรือพักการเดินนิดนึง แต่ภาพรวมโดยโดยโดยทั่วไปแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่ถึงขนาดว่าล้มหมอนนอนเสื่อ แต่ว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปได้เพียงแต่วันนี้ต้องอดทนนิดนึง แล้วก็จริงๆวันนี้อาจจะต้องมีคนพักจริงๆนะ เพราะว่าดูจากพลังงานแล้วอะลักษณะเหมือนกับว่ามันเป็นภาวะความล้าหรือความเจ็บ หรือวันนี้รู้สึกโหไม่ไหวจริงๆเดินไม่ไหวเจ็บอะไรเงี้ย ต้องระมัดระวังตัวเองนิดนึง ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยแนะนำให้ไปหาหมอนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าการทำงานในลักษณะของงานประจำอาจจะต้องเหมือนกับ มีเขาบอกว่ามันเหมือนมีภาวะความล่าช้า สายแลนอาจจะมีปัญหา อินเทอร์เน็ตอาจจะมีปัญหาลักษณะแบบนี้นะ หรือว่าวันนี้วันนี้ประสานงานอาจจะต้องแบบทุกอย่างดูแบบเรื่อยๆคุณไม่ต้องเครียด เดี๋ยวสุดท้ายมันทันเวลาแล้วมันผ่านได้ สำหรับการค้าขายในวันนี้นะคะ คงต้องอาศัยพลังครูบาอาจารย์เข้ามาช่วย เพราะว่าดูจากพลังงานแล้วเนี่ย เหมือนวันนี้คุณตัวคุณอะมีเรื่อง หรือมีเหตุการณ์ มีเรื่องจุกจิก มีเรื่องฉุกเฉินอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันจะทำให้เหมือนกับคล้ายๆว่า มันเขาเรียกว่าทำให้เราแบบติดขัดนิดหน่อย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเอาอยู่เพียงแต่ว่าต้องใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน โห ท่านบอกวันนี้หัวเราะยิ้มยิ้ม วันนี้หัวเราะยิ้มยิ้มท่านพูดแบบนี้เลยนะ กินให้อิ่มแล้วนอนให้หลับแล้วก็เออ อ่ะช่างมัน เอออ่ะช่างมันลักษณะแบบนี้นะ นี่ เราก็จริงๆเราต้องบอกว่าเหมือนกับอย่าคร่ำเคร่งมาก อย่าเครียดมาก แล้วก็อย่ากังวลมากทุกอย่างผ่านไปได้ แล้ววันนี้เราจะมีตัวช่วยอย่างน้อยเราไม่ได้ทำคนเดียวแน่นอนค่ะ เรามีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคนที่อยู่รอบตัวเราอ่ะช่วย ขอให้วันนี้เรายิ้มสู้ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ที่สำคัญบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะต้องไปช่วยคนอื่นแก้ไขปัญหา หรือไปช่วยใครแก้ไขปัญหาก็วันนี้ถือว่าทำด้วยความสุขทำด้วยความเต็มที่ แล้วก็ทุ่มเทให้เต็มที่เนาะ บางคนอาจจะต้องเหมือนใช้ประสบการณ์ของตัวเองที่มีมาหรือใช้ connection ใช้เอ่อการเขาเรียกว่าติดต่อสอบถามโทรถามเพื่อนๆคนที่เรารู้จักนะ หรือว่าใครที่เราคิดว่าแบบอพอจะให้คำตอบเรื่องนี้เราได้ในการแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอให้สบายใจมีรอยยิ้มนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าอย่าเครียดแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ส่งกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์ สามเก้าสองหก ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ Hangman ค่ะ สิบเหรียญค่ะ สังฆราชค่ะ The Empress ค่ะ แล้วก็ไพ่ The Fool นะคะ วันนี้คุณอาจจะมีโอกาสดีๆ จังหวะดีๆ เรื่องดีๆเข้ามาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าเอ่อจากหัวหน้านะคะ หรือว่าจากคนที่มีอายุมากกว่านะ ในการให้เขาอาจจะชวนคุณไปทำโปรเจกต์ไปทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าเริ่มต้นทำอะไรลักษณะแบบนี้นะ หรือว่าให้โอกาสหรือว่าชวนไปพูดคุย หรือว่ามีเรื่องอะไรที่แบบว่าทำให้คุณรู้สึกตื่นตาตื่นใจ หรือว่าเหมือนกับว่าเฮ้ยมีกำลังใจหรือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ แล้วก็จริงๆอยากจะให้คว้าโอกาสหรือลองเรียนรู้โอกาสนี้เอาไว้ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าได้โอกาสในการทดลองหรือว่าทดสอบอะอยากให้ใช้ศักยภาพและความสามารถให้เต็มที่ เพราะว่ามันเป็นโอกาสดีที่เข้ามาแล้วมันอาจจะทำให้เกิด connection ต่างๆ หรือว่าเกิดการต่อยอดในอนาคตต่อไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าเกิดว่าใครมีพลังงานแบบนี้เข้ามาหรือมีโอกาสหรือมีช่องทางแบบนี้เข้ามาเนี่ยอยากจะบอกว่าอยากให้ปลดปล่อยศักยภาพให้เต็มที่เลยอย่าลังเลอย่าคิดมากลองเดินเข้าไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไง ไม่แน่มันอาจจะเป็นหนทางเป็นช่องทางเป็นโอกาส หรือว่าเป็นเรื่องราวอะไรที่เรารู้สึกว่าเออทำให้เราแบบมีการขยับขยายหรือมีการก้าวย่างต่อไป อันนี้พลังงานแรกนะคะ พลังงานถัดมาบอกว่าวันนี้คุณอาจจะมีเออเขาบอกว่ามีโชค <laughs> จะมีโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือจะมีโชคจากเด็กที่อยู่ในบ้าน หรือจากบริวารนะคะ จะเป็นโชคลักษณะแบบว่า คือเหมือนแบบอายกตัวอย่างอาจจะจุดธูปไหว้พระวันนี้ หรือว่าแล้วมันเป็นตัวเลขอ่าลักษณะแบบนี้อาจจะมีโชคลักษณะแบบนี้นะ หรือบางทีวันนี้อาจจะฝันดีฝันเด่นอ่าอะไรเงี้ย หรือวันนี้แบบอยู่ๆมันรู้สึกแบบเอ้ยมีเรื่องอะไรแปลกๆในบ้านเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเด็ก หรือว่าบริวารเป็นลักษณะเรื่องที่เรารู้สึกเอ้ยเออสนุกสนานหรืออะไรหรือว่าอ่ามีอะไรที่คุณรู้ด้วยเซนส์ด้วยสัญชาตญาณแล้วคุณก็รู้สึกโอเคมันเป็นโชคได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาหรือว่าเออมีโชคเข้ามานะลักษณะแบบนี้มากกว่า พลังงานถัดมาจะบ่งบอกถึงว่าวันนี้อะไรที่มันช้าอะไรที่มันแบบรู้สึกรอคอยมานานหรือรู้สึกว่ายังไม่ขยับเขยื้อนสักทีวันนี้จะมีโอกาสหรือมีช่องทาง หรือว่าอาจจะมีการตอบรับ หรือว่าได้โอกาสในการขยับขยาย ได้โอกาสในการแก้ไขหรือได้โอกาสเข้าไปดูแลหรือเข้าไป หรือว่ามันมีการขยับเขยื้อนนะคะทำให้เหมือนกับเกิดช่องทางหรือเกิดสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาในวันนี้นะคะ แต่ว่าลักษณะพลังงานขึ้นมาเหมือนกับว่าเป็นการเริ่มต้น เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนวางแผน หรือลักษณะของการที่บอกว่าเป็นการขยับเขยื้อนอาจจะเป็นพลังงานแบบนี้นะหนึ่งคือวันนี้คนอยู่บ้านเยอะอาจจะรวมตัวกันจัดบ้าน หรือวันนี้คนหยุดอยู่ว่าคนหยุดหรือวันนี้สมาชิกในบ้านอ่ะอยู่ๆก็ตื่นมาอยู่บ้านกันเยอะเลยอ่ะช่วยกันขยับขยายทำนู่นทำนี่ หรือลักษณะเหมือนกับว่าวันนี้เอ่อมีเรื่องอะไรที่เหมือนกับนานไปละลืมไปละแล้ววันนี้อยู่ๆรื้อขึ้นมาแล้วแบบเออไปเจอแล้วก็เหมือนกับว่าอ้าวเฮ้ยอันนี้เอออันนี้ทำแล้วหรือยังอันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ยเหมือนเป็นลักษณะของการสะสางแบบนั้นมากกว่า หรือบางทีอะรอลูกค้าติดต่อหรือว่ารอคำตอบอะไรรอจนลืมไปละรอจนแบบคิดว่าไม่ได้แล้วอะจะมีโอกาสได้รับลักษณะแบบนั้นมากกว่านะคือวันนี้มันเหมือนมีอะไรที่แบบเป็นเรื่องเก่าๆเข้ามาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกอ๋อเออต้องไปทำอันนั้นเอออ๋อต้องไปทำอันนี้ลักษณะแบบนี้หรือว่าอ้าวเอ้ยคนนั้นติดต่อมาอ่าเกิดการขยับขับขับเคลื่อนเกิดการขยับขยายเป็นลักษณะแบบนี้มากกว่านะคะ พลังงานในวันนี้ต้องบอกว่าคนทำงานประจำค่อนข้างเรื่อยๆค่ะแล้วก็เหมือนกับมีบางคนอาจจะนอนไม่ค่อยเพียงพอนะอาจจะอดนอนหรือว่าอาจจะง่วงนอนในที่ทำงานนิดนึงนะคะหรือว่ามีบางคนที่อาจจะต้องอาจจะต้องออกเดินทางหรือว่าออกไปทำอะไรข้างนอกนอกสถานที่นะก็ดูดูแลตัวเองให้ดีๆนิดนึงนะคะหรือว่าวันนี้เหมือนกับไปเรื่อยๆอ่ะอ่ะลักษณะงานประจำไปเรื่อยๆนะส่วนคนที่ค้าขายหรือมนุษย์ฟรีแลนซ์ทั้งหลายหรือคนที่ไม่ได้ทำงานประจำในวันนี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้ชิลๆค่ะค่อนข้างชิลๆเลยนะคือสบายๆทำอะไรไปเรื่อยๆได้ไม่มีอะไรเร่งรีบนะคะแล้วก็จะมีโอกาสมีช่องทางมีการรู้จักอะไรใหม่ๆหรือว่ามีผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาในชีวิตของคุณหรือได้รู้จักคนใหญ่คนโตหรือว่ามีโอกาสได้รู้จักคนที่แบบว่าจะเป็นเอ่อเขาเรียกนะเป็นโอกาสดีๆให้กับชีวิตของคุณในอนาคตได้ส่วนใหญ่วันนี้จะเป็นพลังงานที่ขึ้นมาว่าคุณจะได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือได้เจอ connection ดีๆหรือได้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่าเดี๋ยวดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน พลังงานในวันนี้จะบ่งบอกถึงว่าลักษณะของการติดต่อหรือการพบปะหรือการเจอเจอหรืออะไรก็แล้วแต่หรือวันนี้คุณทำอะไรก็แล้วแต่นะไพ่บอกว่าให้ปลดปล่อยหรือใช้ศักยภาพใช้ความสามารถที่มีมีการเริ่มต้นในความสัมพันธ์ค่ะมีการเริ่มต้นในการทำความรู้จักแล้วก็มีโอกาสในการที่จะต่อยอดหรือว่าทำอะไรร่วมกันหรือว่าเออเป็น connection ใหม่ๆนะคะให้กับชีวิตของคุณหรือให้กับการงานของคุณในอนาคตได้แล้วก็ถ้าดูจากพลังงานแล้วในวันนี้มันมีการเรียนรู้ใหม่นะมีการทำความรู้จักอะไรสิ่งใหม่ๆแต่ว่าคุณสามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็วเพราะว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณสนใจอยู่แล้วหรือว่ามีความชอบนะคะหรือว่าเป็นสิ่งที่คิดอยากจะเริ่มต้นหรือคิดอยากจะทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบางทีการเข้าเข้าไปหรือการให้โอกาสหรือการเดินเข้าไปดูเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเกิดไอเดียเกิดความคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้อ่ะพลังงานเพิ่มขึ้นลักษณะแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ลองดูลองให้โอกาสตัวเองลองเข้าไปดูไปศึกษาไปจับดูนะคะไม่แน่อาจจะเป็นอะไรอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตของตัวเราก็ได้ค่ะอันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วก็ฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานฝากอีกนิดนึงค่ะสำหรับใครที่กำลังคิดโปรโมชั่นเกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องประดับนะคะหรือว่าของสวยงามหรือว่าของใช้ที่เป็นอ c เซสซอรี่ในการทำงานเช่นแบบรองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้าชุดทำงานหรืออะไรพวกนี้ใครกำลังคิดจะจัดโปรโมชั่นหรือคิดจะเอามาลดสต็อกหรือว่าคิดจะมาจัดชุดเป็น mix and match ขายแล้วทำโปรโมชั่นลดราคาตอบว่าดีมากนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะ ลดล้างสต็อกหรือว่าสามารถที่จะเอาทุนคืนกลับมาได้แต่ว่าให้คิดแผนการให้ดีวางแผนให้ดีนะคะแล้วก็เริ่มดำเนินการได้เลยค่ะคุณอาจจะมีลูกค้าจรหรืออาจจะมีคนที่เป็นลูกค้าประจำสนใจแล้วก็ทำให้เกิดการค้าการขายปิดจ็อบงานนี้ได้ค่ะฝากไว้นะคะแล้วพบกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะคุณได้ไพ่ Temperance ค่ะ Hermit ค่ะ The Emperor ค่ะเด็กถือเหรียญแล้วก็สามถ้วยวันนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเจรจาหรือมาให้คำตอบอะไรเกี่ยวกับคุณเกี่ยวกับในเรื่องการเงินหรือว่าคุณรอคำตอบเกี่ยวกับการเงินจากสถาบันการเงินจะตอบว่าได้รับคำตอบที่ดีนะคะแล้วก็ได้รับโอกาสที่ดีแล้วมีโอกาสที่จะทำให้เกิดการเงินไหลเวียนหมุนเวียนหรือว่ามีระมีเงินเข้ามามียอดเข้ามาแล้วเกิดการเฉลิมฉลองหรือเกิดการไปต่อในสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณหวังได้นี่เป็นพลังงานแรกพลังงานที่สองก็คือว่าวันนี้ค่ะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับครูนะคะหรืออาชีพที่เกี่ยวกับคุณหมอหรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับลักษณะอาชีพช่วยคนอาชีพที่เกี่ยวกับครูบาอาจารย์หรืออะไรลักษณะแบบนี้วันนี้จะงานค่อนข้างเยอะงานค่อนข้างชุกจะมีเคสพิเศษมีเคสศึกษานะคะแล้วก็เราจะมีเคสที่เหมือนกับทำเงินนะคะแต่หรือว่าเป็นเคสที่แบบว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆทำให้เกิดความรู้เพิ่มเติมแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็น ช่องทางที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงได้ในอนาคตนะคะพลังงานถัดมาจะบ่งบอกถึงว่าวันนี้เตือนเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในกองไพ่กองที่สามนะคะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับโรคเก่าโรคเดิมกำเริบนะคะหรือว่าเกิดอาจจะเกิดจากภาวะเกี่ยวกับในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าเป็นลักษณะของระบบเลือดลมในร่างกายหมอมองว่าอาจจะเป็นลักษณะของเกี่ยวกับ การกินน้ำน้อยหรือว่าลักษณะของเลือดลมไหลเวียนไม่เต็มที่วันนี้อาจจะต้องเหมือนกับปรับนะคะปรับในเรื่องการกินนิดนึงหรือว่าบางคนอาจจะมีภาวะในเรื่องของเกี่ยวกับไตขึ้นความดันขึ้นอันนี้ก็ต้องปรับเกี่ยวกับการกินนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโซเดียมหรือว่าเหตุอะไรที่กินเข้าไปแล้วทำให้ให้มันเกิดการแปรปรวนอ่ะอันนี้คือต้องไปปรับเปลี่ยนแล้วต้องดูแลนะคะแล้วก็ถ้าเกิดถามวันนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามแล้วจะมีในเรื่องของการพักฟื้นหรือในเรื่องของการเกี่ยวข้องกับการเจ็บไข้ได้ป่วยวันนี้ตอบว่าถือว่าเป็นทิศทางที่ดีมีโอกาสที่ดีมีช่องทางที่ดีหรือว่าจะได้รับคำแนะนำจะได้พบคุณหมอเฉพาะทางหรือว่าได้รับการรักษาที่มันทำให้เกิดลักษณะของอาการของโรคที่ดีขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับการพักฟื้นขึ้นอยู่กับคำตอบหรือขึ้นอยู่กับการดูแลของคุณตัวคุณในในตามคำสั่งของคุณหมอด้วยนะคะพลังงานถัดมาวันนี้พูดถึงคนทำงานประจำนิดนึงค่ะต้องบอกว่าวันนี้อาจจะได้เจอเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทำงานอาจจะมีการเจรจามีการพูดคุยมีอะไรก็แล้วแต่ไพ่บอกว่าให้ฉายแววนะคะของความเป็นมืออาชีพออกมาคุณจะเข้าตากรรมการแล้วก็อาจจะได้รับเขาเรียกว่านะความสนใจนะคะแล้วก็เป็นเอ่อเรื่องราวที่ดีต่อไปในอนาคตค่ะสำหรับคนค้าขายหรือวันนี้มนุษย์ฟรีแลนซ์ทั้งหลายหรือคนที่ไม่ใช่พนักงานประจำก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ การเจรจาประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะมีโอกาสในการที่จะทำยอดมีโอกาสในการที่จะปิดจ็อบมีโอกาสในการทำงานอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองและทำด้วยความสุขนะคะแล้วก็ไพ่บอกว่าให้พลิกแพลงตามหน้างานพลิกแพลงตามสถานการณ์นิดนึงแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีใครที่มีเกณฑ์ในการทำอะไรอยู่กับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศในวันนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับมีการเจรจาคนที่อยู่ต่างประเทศนะมีการเจรจาเรื่องงานมีการเจรจาเรื่องการติดต่อในเรื่องการงานมีการเจรจาในเรื่องเงินวันนี้ประสบความสำเร็จได้แบบอย่างดีเลยล่ะค่ะแล้วก็ต้องบอกว่า เหมือนกับหรือวันนี้ใครที่กำลังรอลูกค้าอยู่นะคะอาจจะบอกว่าลูกค้าเก่าๆอาจจะกลับมาหรือว่าอาจจะมีลูกค้าที่มีกระเป๋าหนักกลับมาที่ร้านของคุณค่ะและทำให้เกิดการติดต่อนะคะหรือทำให้เกิดรายได้เข้าหรือว่าทำให้เกิดออเดอร์เข้าอย่างนั้นแน่นอนเลยค่ะอันนี้เป็นพลังงานที่ขึ้นมาบ่งบอกว่าวันนี้ค่อนข้างดีในเรื่องของแบบ การค้าขายหรือว่าการเจรจานะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือต้องบอกว่า คนที่ลักษณะเหมือนกับกำลังจะไปปฏิบัติธรรมกำลังจะไปวัดกำลังจะคิดหรือคิดที่จะเดินทางนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการไปปฏิบัติธรรมการไปแสวงหา วิเวกส่วนตัวตอบว่าวันนี้อาจจะได้รับคำตอบได้รับการตอบรับหรือว่าตัดสินใจนะคะในเรื่องของการที่จะเลือกสถานที่แล้วก็ค่อนข้างจะถือว่าการปฏิบัติครั้งนี้ถือว่าเป็นผลดีเลยล่ะค่ะอ่าเดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันเนาะ วันนี้มีวันนี้คนเลือกไพ่กองที่สามสำหรับวันนี้นะมันเป็นเรื่องของการทำอะไรในอนาคตเป็นเรื่องของการทำวันสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้แล้วจะมีผลต่อไปในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นในวันนี้ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย หนึ่งเลยนะคะต้องบอกว่าบางทีเราต้องมองมองรอบมองให้รอบคอบหรือบางทีเราต้องมองต่างมุมหรือบางทีเราต้องคิดนอกกรอบบ้างหรือบางทีเราก็ต้องแบบเอ่อรับฟังอันรับฟังเรื่องราวของคนอื่นหรือรับฟังเหตุผลของคนอื่นหรือบางทีเราต้องแบบเอ่อเปิดใจอ่ะอ่ะแล้วเราจะได้เจอเจอเรื่องอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะพลังงานในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเอ่อเหมือนกับวันนี้มันเป็นลักษณะของการใช้ชีวิตแบบมีความสุขการใช้ชีวิตที่แบบว่าเหมือนกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมีความสุขในสิ่งที่เราเจอเจอในสิ่งที่เราได้พบเจอแล้วสิ่งที่ทำในวันนี้ค่ะมันเป็นเหมือนกับสิ่งที่จะเขาบอกว่ามันจะมีการตอบรับหรือการตอบสนองหรือว่ามีผลที่ดีเกิดขึ้นในอนาคตเพราะเท่าที่ดูพลังงานอะเหมือนกับว่าวันนี้ไพ่เขาขึ้นมาว่าคุณเนี่ยต้องมีความ friendly มากเลยนะมีความเป็นมิตรมีการฉายแววมีการปลดปล่อยศักยภาพมีอะไรที่แบบว่าเป็นภาพลักษณ์ที่ถูกใจคนนอกหรือคนที่มองมาแล้วมันจะทำให้เกิดช่องทางเกิดโอกาสเกิดสิ่งดีๆที่จะแบบตามมาในอนาคตโอ้อันนี้แล้วแต่บริบทของคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามแต่ไม่ว่าวันนี้คุณจะเจออยู่ในบริบทไหนอยู่ในอารมณ์ไหนทำอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ขอให้คุณทำด้วยความสุขปลดปล่อยความเป็นตัวเองออกมาแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้มันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลในวันนี้แต่มันอาจจะเห็นผลหรือเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะก็ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะแล้วพบกันพรุ่งนี้เวลาเดิมทุ่มครึ่งสวัสดีค่ะ